Subaru XV นะครับคันนี้ติดชุดใส่จักรยานของ thule นะครับ3คันนะครับผมตัว velocompact นะครับเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับมีตัวชุดล็อกกันขโมยนะครับทั้งหมด3ตัวนะครับล็อกของแต่ละคันนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะตัวชุดจับจะมียางรองนะครับไม่ทำให้ตัวเฟรมจักรยานเป็นรอยนะครับผมทั้งหมดมีหมดเลยนะครับ3คันนะครับผมแน่นหนานะครับ ต่อไปส่วนชุดล็อกนะครับจะเป็นล็อกตัวล้อนะครับทางล้อหน้านะครับผมและล้อหลังนะครับ ตัวนี้แน่นหนาครับขี่ไวได้แน่นอนนะครับผม ชุดล็อกตัวที่3นะครับจะเป็นตัวชุดล็อกของตัวอุปกรณ์เองนะครับผมตัวชุดแร็คจักรยานนะครับ ส่วนตัวปลั๊กไฟนะครับจะเสียบเข้ากับตัวบล็อก7 พินนะครับ อันนี้จะเป็นตัวชุดไฟนะครับผมมีไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ขับขี่เร็วได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับ Subaru XV นะครับติดชุดใส่จักรยานของ thule นะครับ velocompact 3 คันนะครับผม